สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับแซ่บตะลอนมาที่เยาวราชครับผม อ่านะครับ มานี่เสียงเจี๊ยวจ้าวเลยครับ สนุกสนานเลยครับคนขายของกัน sorry อ่า นะครับ ก็จะมีนะครับ คนทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาตินะครับ มากันเยอะแยะมากมายครับ แต่ร้านก็มีร้านหนึ่งแหละครับ ร้านเนี่ยร้านหนึ่งเลยที่ขายดีนะครับ คน ต้องต่อคิวกันนะฮะฝั่งโน้นก็จะมีคนรับคิวนะครับ แล้วก็จะมาสั่งว่าจะจะได้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ จะได้เมนูอันไหนจะเอาแบบไหนไม้ละกี่บาทก็จะมีคนแจ้งมาอย่างนั้น แล้วก็ส่งออเดอร์มาทางนี้ ก็จะเป็นถ้วยๆแบบนั้นนะครับเขาจะส่งไป นะครับ เวลาใครใครออเดอร์เนี่ยนะ อ่าก็จะมีคนสั่งมีพนักงานเยอะแยะไปหมดเลย นะครับเสื้อแดงๆนี่ ผมว่ามีโอ้เฉพาะคนขายข้างนอกนี่ก็รวมๆสิบแล้วครับ แล้วก็จะมีพนักงานขายเนี่ยชื่อร้านเลยนะก้อยอะไร นะครับร้านนี้ขวัญเดี๋ยวเราดูแต่ละอันดู น่ากินมากครับน่ากินมากๆนะครับที่เยาวราชนะครับกรุงเทพนี่เองนะดูผู้คนเนี่ยเยอะแยะจริงๆเสียงนี่แซวซะเลยครับ นะคนค้าขายกัน นะครับวันนี้แซ่บตะลอนมาที่โคราช โอ้โห ชอบครับชอบ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกหลายๆที่นะครับวันนี้ มีโอกาสมาที่กรุงเทพครับ ก็จะมาเนี่ยก็จะมีคนมาคอยดูเมนูอย่างนี้นะครับ นะก็ก็ดูว่าเมนูจะกินอะไรหนึ่งสองสามสี่ ก็จะมีโอ้โหเยอะมากเยอะมากยอมรับเลย แล้วของ น่ากินทั้งนั้นเลย อ่า มีหมึกกระดองหมึกกล้วยนะครับ โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ น่ากินน่ากิน คนเริ่มเยอะแล้วฮะตอนนี้ประมาณสามทุ่มเกือบสามทุ่มแล้วสองทุ่มกว่า นะ ดูดู คนเยอะมากคนเยอะมากจริงฟังนะครับเนี่ย คนก็จะ มีพนักงานรับออเดอร์นะครับ อ่า แล้วก็ทำเป็นถ้วยเดี๋ยวผ่านไปดูตรงนู้นนิดนึงดีกว่าเดี๋ยวจะไปละ ไปดูฝั่งตรงนี้ก็จะมีคนคอยรับนะครับมีคนรับ ไปแล้วครับ นี่นะครับ จะมีคนคอยรับ ออเดอร์ ดูถ้วยน้ำจิ้มซะก่อน อ่าโอ้ร้านนี้เยอะมากครับคนเยอะมากๆ
ဒီကောင်ကြီးကိုမှငါကုန်ကြည့်မရတော့ဘူးငါလည်းနွားကြီးဝယ်
มุมนี้นะอีกมุมหนึ่ง เราก็จะมาวางเสร็จแล้วก็มารอรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีดูดูถ้วยน้ำจิ้มใหญ่ๆนะไม่ถ้วยหม้อดีกว่า อ่าเห็นไหมเขาจะมีชื่อนะครับแล้วเขาก็ อ่าโอ้ ขายดีมากครับที่นี่เยาวราช น้องกายปลาหมึก ตัวใหญ่ๆเลยตัวใหญ่ สุดยอดนะครับ ผมว่า สองไม้นี่มีอิ่มแน่ๆ อ่าขอบคุณทุกการติดตามครับ เดี๋ยวงวดหน้าจะตลอดไปไหนจะแจ้งทีนะครับเดี๋ยววันนี้ขอลุยอยู่ต่อเยาวราชก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณครับ